พามาเดินทางรถไฟข้ามแม่น้ำพี่น้องเนี่ย นะฮะทางรถไฟฟ้าเด้อพี่น้อง นี่ก็คือเขาทำให้เป็นทางคนเดินนะ ข้ามแม่น้ำนะ Ebensee นะฮะ เนี่ยทางรถไฟ ยายปลาก็เดินเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ข้ามไปสู่สถานีรถไฟข้างหน้านู่นเนาะนะฮะ เป็นทางข้ามแม่น้ำนะคะ ที่เห็นรีบนู่นก็เป็นทางจักรยานนะคะนู่นน่ะทางจักรยานถัดไปก็เป็นทางรถยนต์นะคะ หมู่บ้านนะ พามาชมบรรยากาศพี่น้อง ทางรถไฟทางรถไฟฟ้า เนี่ย ข้ามแม่น้ำ นู่นก็เป็นทางถนนใหญ่นะเขากำลังซ่อมบำรุงนะคะ แม่น้ำนะตอนนี้น้ำ ขึ้นเนาะนะคะฝนมันเพิ่งหยุดตกนะคะวันนี้ตกอยู่นะคะสอๆเนาะนะคะ ที่เห็นรีบๆหนึ่งเป็นทางจักรยานทางคนเดินนะคะ ข้ามไป เขาเรียกอะไร Alterheim นะคะบ้านพักคนชราเนาะนะคะที่เห็นนะคะ บรรยากาศ เสียงรถดัง ทาง สะพาน ข้ามทางรถไฟ นู่นข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นห้างนี่พี่น้องห้างสรรพสินค้า ขายพวกอาหารร้านกาแฟนะคะแล้วก็มี เครื่องสำอางพวกร้านขายเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้เนาะ ทางรถไฟ เดิน ชมบรรยากาศทางรถไฟพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเดินไปถึงอะไรนะ สถานีรถไฟ ที่หมู่บ้าน Ebensee นี่มีสถานีรถไฟสองที่นะคะ ไม่ใช่ที่เดียวนะคะ มีสองที่ ยายปาจะขึ้นสถานีแรกนะคะนี่สถานีที่สองติดอยู่หน้าอำเภอเลยพี่น้อง นะที่เห็นริบๆนะ นี่เขาขีดเส้นไว้นะคะเส้นเหลืองเส้นดำเนี่ยนะคะไม่ให้คนเดินเข้าเงี้ยเวลารถไฟมานะคะ ให้เดินอยู่ระหว่างข้างนี้ ข้างๆทางนี่ก็เป็นตำลึงทั้งนั้นเลยเนี่ยตำลึงฝรั่งทั้งนั้นเลยเนี่ยขึ้นแนวเลย วันนี้บรรยากาศครึ้มๆ ที่จริงยายปลาเดินมาซื้อของนะแต่ยายปลามาเดินเที่ยวก่อน เนี่ยสถานีรถไฟเนี่ยเห็นข้างหน้าคนเยอะ คนมีนะยายปลาก็จะปิดกล้องเนาะ คนมีอยู่นะที่สถานีรถไฟเราขึ้นรถไฟเลยจ้ะ